โอ้โห อุ้ยงาม สวัสดีค่ะทุกคน มาหาเก็บเห็ดนำกันพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ขึ้นเขานะคะ ก็ป่าไม่ไกล โอ้โอ้ยตายแล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเนี่ย เสียดาย โอ้ย ฝนตกบ่หยุดบ่เศร้าเห็ดก็เน่าเบิดแล้วเฮ้ยเนาะ ทั้งหนาวทั้งฝน มันจะได้เก็บเห็ดไหมเนี่ย เห็ดเพิ่งหวานฝนบ่บ่ออกซ้ำพี่น้อง เพราะว่าฝนอีหลีหากระยุดเนี่ย ตกคักตกแน่ปีนี้ฝน โอ้ยดูดิ อ้าวได้เห็ดเอ อะไรนะ Yellow Russula ก็ยังดี เก็บไป อันนี้โอเคอยู่ พอได้อยู่ เนี่ย อุ้ยอีกหนึ่งดอกนี่ มาเบิ่งกันสิได้เท่าใด เพราะว่าช่วงนี้ บ่ค่อยว่างพ่อพี่น้อง งานพี่ไม้ก็ยุ่งนี่ฝนมาฮอดป่านี่ทุ่มกว่าได้นี่ มาถึงป่าก็ทุ่มกว่าแล้วทุกคนเอ้ย วันเสาร์อ่ะ ขนาดวันเสาร์นะ ก็ขอพี่ไม้มาไหนๆวันนี้ฝนไม่ตกละ เพราะว่าวันอาทิตย์เดี๋ยวแกก็ต้อง เฮ็ดงานผมก็สิไปซอยงานแก ก็เลยแบบโอ้ ยุ่งจริงอะไรจริง มันเป็นฤดูทำงานแล้วเนาะเป็นช่วงเวลาทำงาน ทุกคนถึงเห็นเวลา ทำไมเวลาผลเก็บเห็ดพี่ไม้ถึงแบบ hurry up <laughs> รีบๆเพราะเราเป็นช่วงเวลาที่เรายุ่งแล้วอ่ะทุกคน โอ๊ย มี อันนี้ Yellow Russula นะคะทุกคน สวยๆ สวยอยู่ ทุกคน อันนี้จะได้ไหมเนี่ย โอ้ยเถาโพดเลย กลัวสิเห็ด อืมเอาเอาเอาเก็บไปก็ได้ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ยแก่แล้วแก่แล้วบ่เอาดอก มันก็เท่าแล้ว ทุกคน โอ้ยยังมีหวังอยู่ มาเจอเห็ดไก่ค่ะ อีกหนึ่งกอ ได้บ่ โอ้ยเห็ดเพิ่งหวานนะบ่ออกเด้อ เนี่ยไม่ไกลจากในไอ้ ไม่ได้ขึ้นเขาค่ะ ป่าแบบว่าประมาณ กี่นาทีเนี่ย สี่สิบห้านาที หรือว่า ห้าสิบนาทีหรือว่าชั่วโมง <laughs> บอกบ่ถูกโดยประมาณนี่แหละอืม ก็ไปหลายหมอง ครับประมาณชั่วโมง บ่ได้ขึ้นเขา แต่ว่าเห็ดเผิ่งหวานบ่ออกเลยแหม เพราะว่าฝนคือว่าแหละฝนมันบ่ดี เขาบ่ มีแดดจัดๆหั้นนะมันหนาวแล้วเห็ดไก่ยังก็พอมีหวังอยู่เพราะว่าเขาทนหนาว เห็ดไก่นะ โอ้สิได้เก็บเห็ดเผิ่งหวานน้ำขาวบ่ปีนี้พี่น้อง เป็นยังสิ ฝนมาตกเอาช่วงหน้าหนาวนี่ ตกตั้งแต่กี้ตกกันยังว่ามีมือหยุดตกตกหยุดหยุดเนาะอันนี้แบบตกอีหลีอีหลอแบบตกแบบว่าฝนลิ้นนะนะมันน่ารำคาญนะ ต้องมีแดดจัดๆ แต่ว่าเห็ดไก่กะไปส่องหลายหม่องอยู่ ก็เห็นกระจุกกระจี้กำลังขึ้นเนี่ยนะพอมีรุ่นอยู่เห็ดไก่เนี่ย โอเค สีเหมือน ไม้เลย <laughs> นี่คือเห็ดไก่นะทุกคนเบิ่ง โอ้ย เพิ่งหวานนั่นโอ้โหเธอ สวยอยู่นะ หนึ่งดอกอ้วนๆ <laughs> นี่ทุกคนเห็ดไก่ด้วยเนี่ย Fried chicken mushroom โอ้โห อ้วนๆ ปีหน้าฟ้าไม่อาจจะเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ได้เนาะ โอเค มีอีกไหมเนี่ย อุ้ย นี่ค่ะอันนี้ก็เห็ดไก่ อ๋อ ดียังพอได้เก็บอยู่ ไปเจอเห็ดเพิงหวานดอกนึงแบบโคโลอยู่ เก็บมา นี่เห็นไหมทุกคน เขากำลังจะขึ้น เห็ดไก่ทอด โอเคค่ะ ไปละ คนมึงดูเห็ดนะ กำลังจะขึ้นแต่ว่ามันหนาวแล้วมันไม่ทันแล้วอ่ะเธอ น้อยๆเลยได้นี่น้อยหน่อย
I can help a little bit.
อ๋อ ทุกคนดีใจดีใจ นี่ นี่ โอ้ยสวยๆ ดีใจดีใจ เดี๋ยวนะ โอ้โห อุ้ยงาม สวยเนาะ ได้นี่ทุกคน โอ้โห เบิ่งเห็ดเมืองนอกพี่น้อง เป็นแต่แซ่บคัก ว้าว ว้าวว้าว นี่ สวยๆตัดตรงนี้เลย นี่ โอเค นี่ได้เยอะ นึกว่าสิบ่ได้เห็ดไก่นะ ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณ อันนี้ที่ใหม่เนาะ เจอที่ใหม่ นี่ ฮ่าฮ่า นี่โอ้โหดีใจ ไป อ่ะเฮ็ดอันเก่า ไหนๆก็อยู่ใกล้กันละ โอเค โอเค ไปต่อก่อนนะคะ เจอเห็ดไก่อีกหนึ่งดอก โอ้โห นี่ขายาว เฮ้ย นี่ เอ้ย มีเพื่อนอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ที่ใหม่นะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ โอ้โห เหมือนใช่ แต่เห็ดอันนี้ผมก็คุ้นๆในหนังสือไป แต่ว่าเหมือนกับจะกินได้อะทุกคน แต่ว่าถ้าบ่แน่ใจก็บ่กินนะ ไม่เอาหรอก
I'm gonna go around this way.
I don't wanna be alone. อุ้ยทุกคน darling, see baby one, tiny. I come back later. เจอแล้วทุกคนเนาะ ได้อยู่ นี่ล่ะโอ้ยอันนี้บ่เอาโอ้ยจะได้ เห็นเล็กๆอยู่ โอ้ยนี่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 ทุกคน นี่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  ได้อีกได้อีกเห็ดไก่ โอเค ว้าวว้าว ขาสวย ตัดไปสิเลยเด้อ รสชาติเหมือนเห็ดอะไรก็ อย่างที่บอกนะเห็ดกระป๊อกในห่างนั่นแหละเห็ดอะไรนะ ชิเมจิ แล้วเห็ดปวกเข้ากับข่ายอยู่ มีอีกไหม เฮ้ย นี่เห็ดอะไรเนี่ย บ่แม่นเห็ดไก่ดินี่ทุกคน นี่ เฮ้ย อันนี้คล้ายมากแต่ไม่ใช่นะ เพราะว่ามันเปาะ เนี่ย โอ้โห จะเป็นคู่แฝดเพื่อนนะเนี่ย เบื้องเนี่ยนี่เบื้องคนเพลินนี่ แต่ว่าเห็ดไก่เขาบไดีเปาะแบบนี้เขาสิมีความเหนียวเหนียว เนี่ยเนี่ยนี่ ตาย เนี่ย ตายทำไมเธอเหมือนมากเลย เห็นไหมทุกคน โอ้เบิ่งคนเพลินเฮ้ย darling I see more นี่ก็เห็ดไก่นะเนี่ยทุกคน โอ้ยมึงเนี่ยโดนฝนอะเน่า เสียดาย <laughs> โอ้ย เน่าทุกคน เนี่ยกินไม่ได้เลย โอ้ยโคตรเสียดายเลย เสียดายเสียดาย ไอ้ใหญ่ๆ อันนี้แหละโอ้ยมาเจออีก นี่แหละกินได้ไหม กินได้ไหม พอได้เยอะ โอ้ยเสียดาย อุ้ย อันนี้ไม่ใช่เห็ดไก่นะ จะเห็ดอีกอย่างเอ้ย ไปละ อันนี้จะมีความเผ็ดๆนะคะ ทุกคนมันเจอเห็ดอันเนี้ย เดี๋ยวนะ เอามันจำชื่อเขาบ่ได้เด้อแต่ว่าเขาแซ่บมาก เนี่ย สวย สวยไหม ดอกใหญ่เลยมารอบนี้ ปีที่แล้วไม่ได้เจอดอกใหญ่ขนาดนี้โอ้โหนี่ไง นี่ นู่น โอ้ยเดี๋ยวฝนขึ้นชื่อให้เด้อภาษาอังกฤษ นะ โอ้โห ดีใจ นี่ ว้าว ตัดขาเข้าหน่อยอุ้ยโทษ โอ้มารอบนี้ดอกใหญ่ แซ่บด้วยเห็ดอันนี้ ว้าวดีใจ ดอกน้อยๆกำลังขึ้นเออเดี๋ยวรอให้เขาดอกใหญ่ค่อยมาเก็บ อันนี้โดนกัดกิน โดนกินก็เสียเอา โอ้ยคือซ้ำน้ำจังทีเนาะ ว้ายดีใจ ตัดจังเลย แซ่บพี่น้องเห็ดอันนี้นะ บอกเลยว่าโคตรอร่อยเลย นี่ นี่ แปลกๆเนาะ แต่บอกได้เลยว่า yummy so yummy นี่ค่ะทุกคน โอเค ก็เหลืออีกไม่เยอะ เอาไว้ให้เขาโต กลับมาส่อง โอ้ยดีใจได้เห็ดแซ่บ เห็ดหายาก คน เจอเห็ดผึ้งขาลายหนึ่งดอก เนี่ยถ้าเขาสมมติว่าเขาตัดเขาจะเป็นสีอย่างสีแหละพี่น้อง ขาลายนะ ตัดนี่ถ้าไปตัด หลายๆกว่าสิฮอดบ้านนี่สีขี้ลายขี้ลาย เห็นบ่นี่ โอเค หาต่อกันเด้อ นี่เห็ดผีเบื่อทองหลายตอนนี้ เห็ดกินไปไหนหมดเนาะ โพดฝนแล้วทั้งฝนทั้งหนาวกลางคืนนี่ ถ้าแดดจะจ้าดเนี่ย จะอาทิตย์เนาะพี่น้อง อาจมีสิทธิ์ลุ้นแบบพึบ เต็มป่า ทุกคน เบื้องน้ำ ต้นสูงมาก ฝนหมดป่าสินะ เบื้องเนี่ย ป่าทั้งฝนหกหก หาทาง <laughs> เบื้องนี่น้ำ น้ำเอกกุหลาบป่านะ นี่แหละค่ะ เข้าป่า ของฝนบ่ได้ ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่ง่ายเหมือนคนอื่นโชคดีว่า แถวนี้บ่มีงู บ่มีงูเงี้ยวแขวกระป๋อมบ่มีแมงงอดบ่มีหยัง บ่สั่นหาย หมุนหกปานนี้ ไปหาต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละได้แค่เนี้ย อ้าวโอเค ได้ ดอกใหญ่มาก เห็ดทำเปื่อยเข็มเน่าเข็มเบิดพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็ดเพิ่งขาลายนี่ เปื่อยเข็มเน่าเข็มเบิดละ เห็ดเท่าละ เพราะว่า มันมาบ่ได้พี่น้องฝนตกบ่หยุดบ่เซามันก็เลยมาบ่ได้ โอ้โห โดนกินไปซะ โอ้ย ปล่อยให้เพิ่นกินซะซะ เพิ่นสิปานนั่นก็ดี อันนี้ก็โดนกินแบบ ข้างในกลวงหมดละ คือถ้าฝนบ่ตกเฮาก็สิ พอได้ขับรถพากันแวบมาได้ได้พี่น้อง แต่นี่แบบว่ามันไม่หยุดอ่ะ โอ้เป็นสิเห็ดฝนก็เน่าเถิ่มเบิดเนาะ เสียดาย พวกนี้นี่เห็ดขาลายนี่ เน่าถิ่มอีกแล้วนี่ เน่าเลยนี่ บูพี่น้อง เห็ดเถาบุละ ดู โอ้ย โอ้ย อันนี้ลูกสีแดงคือลูกไอ้บันช์เบอร์รี่นะคะ เป็นตระกูลเบอร์รี่ ชนิดหนึ่งกินได้แต่จืดมากไม่อร่อย ไม่อร่อยเหมือนสีสันเขาเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามาเก็บเห็ด giant funnel นะคะ นี่ จริงๆคุณต้องเก็บตอนเขาอ่อนๆ เห็ดอันนี้หันหอม ขาไม่ต้องเอาไปแค่นี้แล้ว ขาแก่แล้ว นี่ค่ะ โอ้ คือรอบนั้นคนมาคนเห็นเขายังน้อยเยอะเนาะ ที่ ที่ว่า คนมาคนได้เห็ดเผิงไอ้ขาเนยน่ะนะ ตรงนี้ผมก็มาแล้วเขายังน้อยอยู่ ผมก็เลยแบบ อาจจะเก็บไปดอกเดียว เฮ้ย ทันไหมเนี่ย เพราะว่าป้านี่แหละเป็นเป็นเป็นป้าเห็ด giant funnel นะคะ วันนี้ก็เลยจะกลับมาดูว่าน้องโตขนาดไหนแล้ว โอ้ยทุกคน เธอจนบานแบบอลังการแล้วโอ้ย โอ้ยไม่ทันอ่ะเพราะตอนนั้นก็น้อยเกินนะแล้วก็ได้เก็บเพิ่น มาตอนนี้เขาแก่ไปแล้วว่า โอ้ย พี่นะ พี่นะพี่น้อง บ่ได้แล้ว พอเบอร์พอเบิงพอเบิงพอเบิง เสียดาย นอน ลุงเย็นรอบนั้นเอาอีเล็กๆไป เสียดายเสียดาย เก็บนางนี่ไปนะ นางนี่กะโอเคอยู่ เดี๋ยวจะเอาดอกเล็กๆมือหน้าไปผัดกะเพราคือแซ่บ คือแซ่บอยู่ อันนั้นบานนะบ่เอาดอก ดอกน้อยๆ หมดแล้วเหรอโอ้ยพี่น้องเห็ดปีนี้ เห็นบ่พี่น้อง ขาลายเห็นบ่นี่วายไปแล้วนี่เร็วมาก เพราะว่าฝน เพราะว่าฝนอย่างเดียว เบิ่งพี่น้องเห็ดเน่าหมดแล้วนี่ โอเค เนี่ยเน่า เน่าปะกันไปแล้ว เสียดาย เห็ดผึ้งอีกแบบหนึ่งนะคะ แบบนี้ก็อร่อยนะ สรุปฝนก็ได้เท่านี้แหละพี่น้องเห็ดนะมื้อนี้ กลับมาฮอดบ้านสี่ทุ่มมึงเนี่ยเนี่ย <laughs> พอออกจากบ้านก็ทุ่มกว่าแล้วเนาะ แล้วก็ได้อันเนี้ยเห็ด Slippery Jack เป็นเห็ดเผิ่งอีกชนิดหนึ่งบ่ได้ถ่าย อันนี้ฟ้าวเก็บ เพราะว่ามันฟ้าวเก็บตอนกลับมาบ่ได้ถ่าย เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่ค่ะ เห็ดทั้งหมดนะคะ อบหมดเลย ก็ได้ถาดหนึ่งพอดี เนี่ย ได้นิดนึง โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย ย่างหมดเลย อบหมดเลย